ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่8ปดขอรายการหนีนรกก่อนจะพูดถึงอย่างอื่นเขาขอย้ำไปก่อนเพราะกว่าจะฟังแต่ละตอนก็หลายวันวิธีการหนีนรกจริงๆเป็นของไม่ยากแค่ใช้อารมณ์ตัดสัยญาณสามประการเท่านั้น ส,ญญาสามโยต์สามไการมีความรู้สึกว่าข้อที่หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะไม่ตายหรือไม่คิดถึงความตายเช่นเลยข้อสองไม่ยอมเชื่อเรื่องเรื่มใสนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ข้อที่สามไม่ยอมทําความดีสร้างในความชั่วห้าประการคือฆ่าสัตว์ลักรทรัพย์พุติผิดในกรรมพูดมมสาวาด,ดื่มธุรารมีไร ถ้าจะสมาทานสิงกันบ้างก็สมาทานแบบเสียไม่ได้หรือว่าสมาทานเป็นประเพณีเพราะว่าปานาก็ปานาตามพระเป็นต้นอย่างนี้การสมาทานแบบนั้นไม่เป็นผลตกอยู่ภายใต้อหน้าของสารยโยน์คือร้อยรัดบรรดาแทนพุทธบริษัทให้ตกอบายภูมิ พระพุทธเจ้าสรงตรัสว่าถ้าไม่ต้องการลงอบายภูมิมีนรกเป็นต้นก็อนหนึ่งมีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไรให้คิดว่ามันอาจจะตายวันนี้ว่าเสมอแล้วก็สร้างความดีคือยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง้ายึดไว้อย่างนี้เมื่อไรตายแล้วเมื่อไรไม่ลงนรก ต่าก็ยังไม่แน่นอนนักชาตินี้ไม่ลงชาติหน้าจะลงก็ได้ต่อไปก็ทรงสินให้บริสุทธิ์เท่านี้แหละบรรดาท่านผู้โดยบริษัทองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาเกิดว่าไม่มีทางลงอบายภูมิเลยจะไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสเกิดเป็นสันนรกเป็นเปรตมาสุรกายเป็นสัตดอัจฉาน หากว่าท่านจะต้องเกิดอีกกี่ชาติเ็ตามแดนทั้งสี่ประการนี้จะไม่ยอมลงเด็ขาดแดนที่อะยไปก็คือหนึ่งสีเลนะสุกติญันติท่านจะมีแต่ความสุขถ้าเป็นมนุษย์จะเป็นมนุษย์ที่มีความสุขไม่อย่างงัก็เป็นเทวดาหรือพรหมสีเลนะโพก็สมถาธาจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิปสมบัติมาก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนร่ำรวยมีที่ประสมบะมีมีพวกสะสมบัติมากที่ยวพึ่งคนรวยสีเลในนี้ปุตติยันติในที่สุดท่านก็จะมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์ความทุกข์กจะมีบ้างก็เล็กน้อยแค่กันห้ามมันเจ็บมันป่วยเท่านั้นการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกคนบอกว่าไม่ต้องการลงนรก แต่คอยมีกําลังใจจริงๆสามารถจะพุนนรกได้จริงสำหรับตอนที่18นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะขอพูดถึงอานิสงส์สักหน่อยเพราะว่ากำหนด10ข้อที่4พูดปดพูดคำหยาพูดส่อเสียดเพื่อเจือเหลวไหลยังไม่ได้กล่วาวถึงอานิสงส์ การไม่ดื่มสุราและเมรไรยังไม่ได้พูกล่าวถึงอนันนสงส์ในการเว้นจากคิดใหญ่ได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นยังไม่ได้พูดถนนึงอันนสงส์แต่ก็ยยกพูดในอานิสงสองย่อๆพอจําได้ไง่ายๆการที่ท่านมีวาจาดีหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบเป็นเครื่องสะเตือนใจของบุคคลผู้รับฟัง สี่ไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันห้าไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์พูดแต่ประจาที่เป็นประโยชน์คือกลับมาพูดใหม่คนหนึ่งพูดแต่ความเป็นจริงสองพูดวาจาอ่อนหวานไม่ที่ชอบใจขบคุคคลผู้รับฟัง <c oughs> และก็สามพูดให้เขาก่อเกิดความรักสิ่งละกัน,น,กนไม่แตกความสามัคคี เล้วกสี่พูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าบรรดา่านพุทธบริษัทท่านใดสาม,มารถใช้วาจาเทั้งสิบราการนี้ให้ขึ้นใจจะไปในสถานที่ใดจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็จะพูดแต่ความเป็นจริงใช้วาจาเพื้นที่รักเขาบุคคลผู้รับฟังแล้วเวลาจะพูดไปใครเขา ยแยนแต่แขงแสกันแล้วไม่ยุเราส่งข่าวบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้คิดร้ายเราจะเราต้องใช้ปัญญาอย่าเพิ่งเชื่ออย่าคล้อยตามไปตามเขาและเราก็ไม่พูดวาจาเช่นนั้นวาจาใดาที่เป็นปัจจัยคนแตกเรากันเราไม่พูดพูดแต่เขามีแต่ความรักกันสามาัคคีกันกลมเกลียวกัน ว,วาจารประเภทใดพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้นพูดเฉพาะวาจาที่มีประโยชน์โดยเฉพาะเมื่อท่านทั้งหลายใช่วาจาทั้งสิบรายการนี้ได้เป็นปกติอย่างนี้อาตมาขอยืนยันว่าในชาติปัจจุบันนี้ไม่ต้องชาติหนาทุกท่านมีวาจาเป็นทิพมีเสียงเป็นทิพ คำว่าทิพท่านแปลว่ายัางไงก็ช่างเถอะแต่คำว่าทิพเกิดขึ้นแล้วที่ไหนที่นั่นก็ชอบใจอย่างมีร่างกายเป็นทิพคนก็ชอบมีเครื่องบรรดับเป็นทิพคนก็ชอบมีที่อยู่เป็นทิพคนก็ชอบกระรองความวาจาท่านเป็นวาจาดีเป็นวาจาทิพจะไปคุยกับใครที่ไหน จะออกปากขอความช่วยเหลือบุคคลใดจะไม่มีใครเขาน้งเกลียดเลยท่านจะคุยกับใครที่ไหนจะไม่มีใครเบื่อหนมีคนมีแต่คนหวังดีชอบใจในวาจาของท่านกรงความวาคนประเภทนี้ก็มีวาจาเหมือนวาจาทิพย์พูดเป็นที่ถูกใจคน ผลที่จะได้รับก็คือเรามีความสุขจะออกปากขอความช่วยเหลือกับใครสักครั้งหนึ่งไม่ต้องมีตกกังวลหวังว่าได้ทันทีทันใดทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราพูดที่ไหนใครเขาก็เชื่อพูดที่ไหนใครเขาก็ชอบใจพูดที่ไหนก็มีแต่คนรักกันกลมเกลียวกันพูดที่ไหนก็มีแต่ประโยชน์ ไม่กล่าววาจาที่เป็นโทษเธอเกิดกับใครใการที่เราพูดดีให้เขาบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่างไยเขาก็พูดดีกับเราถ้าเราด่าเขาเขาก็ด่าเราอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทร <c oughs> าบถึงอันนี้สอปัจจุบันว่าท่านจะมีความสุขเพราะวาจาของท่าน ถ้าตายจากโลกนี้ไปแล้วไม่ต้องห่วงอดีตสงทั้งหลายเหล่านี้จะทวีขึ้นคูณเป็นแสนผลประโยชน์ที่มันได้คูณด้วยแสนเกิดชาติต่อไปต่อไปอนีสงก็ใหญ่ขึ้นแพ้แค่ดีินเสียงพูดดีนเสียงร้องจากความเป็นเด็กคนก็รักแล้ว ท่านบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคงจะสังเกตได้ว่าคนบางคนงเรายังไม่ทราบเขาพูดอะไรเลยเป็นแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเขาพูดแววๆเสียงดังมาแต่ไกลเราชอบใจในเสียงเขาแล้ว <c oughs> อย่างนี้หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคงจะพบ,พบมาบ่อยๆคนประเภทนี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ในชาติก่อนเขาทรงความดีในการควบคุมวาจาของเขาแต่อาจจะควบคุมไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยก็ได้สมัยใดที่อดีสงวาจาดีให้ผลเวลานั้นไปพูดกับคนใดก็ตามเขาเชื่อทุกประการแต่ว่าเรื่องของคนบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน คนเราเกิดมาแล้วนี่มันมีท้งกุศลและกุศลให้ผลเมื่อเกิดมาแต่ละชาติก็คงไม่พูดจริงไม่พูดดีเสมอไปในกลางการบางครั้งอาจจะมีการโก,กหกมดเท็จบ้างพูดวาจาหยาบไปบ้างอาจจะเผลอเข้าใจผิดคิดว่าเขาทะเลาะก,กันยุไอ้เขาแตกกันสิบบ้างบางครั้งก็เผลอพูดวาจาที่ไรประโยชน์ อย่างนี้มันเป็นโทษถ้ากฎก้องกร,รมแระเพืนี้เข้ามาสนองเราเวลาที่เราเป็นคนตอนนั้นวาจาของเราไม่มีผลในการพูดเลยไปพูดกับใครใครก็ไม่อยากฟังมีแต่คนรังเกียจคนที่พูดแล้วรังเกียจมีคนรังเกียจเรอท่านหลายรังเกียจมีบ้างไหมเข้าใจว่ามี ถ้าขนะใดอนิสง์วาจาดีให้ผลขณะนั้นทุกคนอยากฟังคำพูดของท่านนี่เป็นอนิสง์ของการพูดดีแล้วมาบริการข้อดีสองด้านสุราเดเมไรพูดไปแล้วทึงการโทษของการดื่มสุราเดเมไรแต่คุณระบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เอากันชาตินี้ก็แล้วกัน ก็มีหลายท่านที่เคยเดื่มสุราเป็นมีไรเป็นปกติแล้วต่อมาขณะที่ดื่มสุราะำมีไรอาตมาเคยพบเองได้ยินเห็นได้ยินเองได้เห็นเองมีคนลังเกตเขาว่าเขากินคนกินเหล้าเมายาพูดไม่เป็นภาษาคนการประพฤติปฏิบัติก็เลวทรามไม่มีไม่มีใครอยากคบหาสมาคม ที่เขาต้องคบบ้างก็คบด้วยความจำเป็นบางทีเราใช้น่ายความเมาอำนาจป่าเถื่อนความเมาเข้าผสมทำให้เขาเกรงกลัวแต่เขาเกลียดเรียกว่าทั้งเกลียดทั้งกลัวถ้าเพศนี้เป็นต้นแต่ได้ว,ว่าพอบุคคลนั้นเลิกกินเหล้าเมายาในปัจจุบันนี่เยอะ ที่มหาธรรมาก็มากแล้วก็มีหลายท่านมารายงานใทราบที่ว่าหลายร้อยท่านไม่ใช่หลายท่านมารายงานให้ทราบบอกขอภัยนะไม่ได้โฆษณาขายหนังสือโมเพียงแค่อ,อ่านประวัติหลวงพ่อปานเล่มเดียวจบผมก็เลิกการดื่มโุราเมลัยทันที ข้อนีบรรดาแต่พุทธบริษัทที่เป็นสตรีหรือบุรุษถ้าพระเอิญสามีของท่านหรือพัญญาของท่านชอบดื่มสุราได้มีไรก็จงอย่ามั่นใจว่าซื้อหนังสือหลวงพ่อปานม่เขาอ่านเขาจะเลือกดื่มสุราที่พูดมานี่ไม่ใช่โฆษณาขายหนังสือแล้วก็ไม่ขอยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าหลายร้อยท่านที่มาายงาน เขารายงานบอกผมอ่านหนะังสือหลวงพ่อประวัติหลวงพ่อปานจบเท่านี้ผมเลิกดื่มสุราเมไรทันทีที่เป็นอย่างนี้เพราะนาง,นอ,งอาศัยหนังสือหลวงพ่อปานนั้ป็นอะไรเป็นเหนตุอาตมาก็ต้องขอตอบว่าความดีของท่านผูนั้นเป็นเหตุการที่ท่านยังดื่มสุราเมไรยอยู่ มีความรู้สึกว่าการดื่มสุราละเมีไรเป็นของดีทั้งทั้งที่มันทำลายทรัพย์สินทำลายศักดิ์ศรีท่านก็ยังว่าดีอยู่นั่นทางนี้พระอากุศลไม่ใช่ก่อนที่ทำไว้คำนองใจท่านทำให้เห็นว่าความชั่วเป็นความดีแต่ว่าพอหยิบหนังสือหลวงพ่อปานขึ้นอ่านจบ ตอนนี้ก่ากำลังอ่านไปอำนาจของกุศลตจิตเกิดขึ้นในขณะนั้นพอดีกุศลเกิดขึ้นกุศลเก่าที่ทำไว้ในชาตก่อนก็จออยู่แล้วทั้งสองอย่างนี้ผลของบุญแ,และผลของบาปมันจออยู่ข้างใจเราถ้าผลของบาปเข้ามาทับใจก่อนผลของบุญก็เข้ามาไม่ได้คอยอยู่ใ,ใกล้ๆไม่ไกล นี่พระอ่านหนังสือดล้นั้นเข้าชอบอกชอบใจเพลิดเพลินในหนังสือจิตเป็นกุศลน,น้อมเข้าไปหาจิตน้อมเข้าไปหามาหากุศลถ้าจิตเป็นกุศลเกิดขึ้นมาอากุศลก็ต้องถอยเมื่ออากุศลถอยไปแล้วกุศลใหม่ยังทรงยังคลองจิตอยู่กุศลเก่าเข้าผสมทันที ตอนนี้จะเป็นกําลังใจของบรรดาแทนพุทธบริษัทให้ตัดสินใจเลิกกันดื่มสุราดื่มสุราละเมียรทันทีเพราะบรรดาแทนพุทธบริษัทั้หลายเข้าใจตามนี้นะแต่ว่าอาการอย่างนี้ใจเป็นทุกคนอาตมาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ฟังแล้วจะพาก,กันมาซืา้อหนังสือหนุ่มพบปานแม้สามีและปัญญาอ่านที่ติดสุราละเมียร ถ้าเลิกไม่ได้จะมันด่าแต่มาบอกโฆษณาขายหนังสือไม่เห็นจะเลิกได้เลยอันนี้ไม่ขอ,อยือยนยันว่าเลิกได้นะต้องขอตอบว่าอกุศลของท่านถอยไปกุศลใหม่ที่อ่านหนังสือเกิดขึ้นเกิดศรัทธากุศลกายเก่าที่นำมาที่ทำมาแล้วในชาติก่อนคอยอยู่แล้วเข้าผสมทันทีกุศลทั้งสองเรื่การนี้สองอันดับนี้เข้ามาประสานกันมีกำลังมาก ปีอกุศลให้ถอยหลังไปอากุศลก็หนีไปท่านยังตั้งใจเลื่อยกันดื่มเิมสุราดมีไรถ้าท่านนี่นลังสืพอหลวงพ่อปานไม่อ่านถ้ากุศลในดๆดไม่เกิดขึ้นกับใจอ่านกี่ร้อยเที่ยวกี่พันเล่มมันก็เลิกสุราดมีไรไม่ได้บอกเขาไว้ซะก่อนนี่การไม่ดื่มสุราดมีไรส,สติสมัมปชัญญะก็สมบูรณ์แบบ สตินึกไว้ว่าอะไรมันดีมันชั่วสัมัญชัญญะรู้ตัวอะไรดีอะไรชั่วเลือกทำแต่ความดีละความชั่วอันนี้เกิดขึ้นในหลังจากนั้นต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นก็มหากุศลมหากุศลคือกุศลใหญ่เริ่มตั้งใจทำแต่ความดีความประมาทไม่มีในชีวิต ก,ก็คิดอย่างเดียวว่าอยากจะพ้นจากอบายภูมิมีนรกเป็นตน้นถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายก็เ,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 เกิดขึ้นอารมณ์เป็นกุศลถ้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้นการทรงสินห้บริสุทธิ์อารมณ์นี้ก็เกิดขึ้น จิตตั้งหวังไว้เพื่อนิพานอารมณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นถ้าอารมณ์ทั้งสี่ประการเกิดขึ้นเมือ่อใดบรรดาเทวพุทธบริษัททั้งหลายและอารมณ์นั้นไม่สลายตัวขึ้นเชื่อว่าบบยพุ่มนาีไม่มีกรทัทแน่ในชาติต่อๆไปนี่ว่ากันถึงอลิรสงไม่ดื่มสุราจะมีไรเอาย่อๆมากน่าจะไม่ได้มพนก็อาจจะมากไปหน่อย ท่นนี้ว่าถึงอานิสงส์ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นของตนอารมณ์อย่างนี้สิลทุกข้อดนบรรดาแต่พุทธบริษัทกําบดสิพโพดีก็ต้องมีธรรมะแท้ปัญญาดำธรรมะที่แท้กับมาที่เราไม่ต้องหาเกิดขึ้นเองกับใจท่า <c> น <oughs> ก็ลองคิดดูว่าทำยังไงเราจึงจะไม่คิดถึงเหตุนั้น ทรัพสมบัยเขาคนอื่นเราไม่เคยมีแหวนเพชรเขามีแหวนเพชรมองแล้วก็ชอบใจเรื่องอยากจะได้แหวนเพชรมีอยู่แต่ก็แนะเชื่อในองค์สมเด็จพระบรมครูอยากได้แหวนเพชรแต่ไม่อยากได้จะขโมยเขาไม่ใช่โกงเขาไม่ใช่ยืออย้อแยงเขาอยากจะซื้อแหวนเพชรม่ใช้ <c oughs> อยากจะหามันได้ด้วยทุนเขาตนเองอย่างนี้ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดทั้งศีลไม่ผิดทั้งกรรมโหมดสิบอยากได้เพราะเห็นว่าสวยแต่ไม่ใช่อยากจะแย่งอยากจะซื้ออยากจะหาเงินซื้อมาเองอย่างนี้ใช้ได้อารมณ์มีอยู่แลาการอยากาการไม่อยากได้จิตของเขาอยากจะซื้อเองอย่างนี้ อะไรไม่จะเกิดขึ้นบ้างอะไรทําใ้้เกิดแบบนี้ก็ต้องตอบว่าธรรมะที่สิงอยู่ในใจเราเองอาจจะไม่สามารถจะเห็นไว้ก่อนได้นั่นก็คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารสันโดดยินดีเพราะทรัพย์สินนี่ตนหามันได้โดยชอบธรรม ธรรมะทั้งสามรายการในควบคู่กันมาตลอดสิงอยู่ในใจประจำใจท่านนานแล้วตัวท่านเองท่านอาจจะไม่ได้คิดท่านจะคิดหรือไม่คิดก็าตามในเมื่อทรัพย์สมบัติ้วยเงินทองอยู่ในกระเป๋าจะถือว่าเราเป็นคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่ได้แต่ที่เราไม่รู้ว่าเรามีเงินมีทองเพราะเราลืมคดเราคือค้น เรือควานหาเรือพิจารณาลืมดูว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างสมมติว่าท่านเป็นคนมีกำลังมากกว่าไปแจคนที่มีกำลังอ่อนแอกว่าอย่างคนป่วยมากๆเ่อเด็กตัวเล็กๆคล้องส้อยเพชรติดทับสวงเพชรมีจัน์เพชร มีแหวนเพชรทั้งหมดเป็นต้นมีในร่างกายหืืไมีทรัพย์สินนั่นไหล้ะคายเป็นแสนเป็นล้านอยู่ในร่างกายเราสามารถจะหยิบเอาต่อหน้าก็ได้รับหลังก็ได้ไม่ต้องรับหลังหยิบเอาตอนหน้าคนพวกนี้ก็ไม่สามารถจะต่อสู้เราได้ยิ่งเป็นคนป่วยไข้ไม่สมบายอย่างหนักยิ่งดีมาก โอกาสที่ยับยั้งการกระทำของเราไม่ได้แล้วเด็กเล็กๆก็ไม่สามารถจะต่อก่อนเราได้เราจยปลดเปลื่องของระเภทนี้เสียมอะไรก็ได้แต่ว่าทำไมเราจรึงไม่ทำเห็นเข้ากันนึกคิดว่าเออคนป่วยคนนี้นะเขาป่วยอาการใกล้จะตายอยู่แล้วแต่ทว่าเขามีทรัพย์สมบัติมากน่าภูมิใจน่าดีใจ เด็กเล็กๆตนคนนี้เด็กแท้ๆแต่ดีกว่าเรามีสมบัติมากขนาดนี้แต่แทนที่ยื้อย่างเราไม่เอาข้อนี้มีอะไรเป็นเบื้องต้นมีสันโดษธรรมะที่มีความสำคัญข้อหนึ่งคือสันโดษประจำใจท่านอยู่แล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดว่านี่มันเป็นสมบัติของเขา เราไม่ควรจะยื้อย่งเอาและจิตใจก็ไม่อยากได้เสียด้วยถ้าบังเอิญไม่เห็นว่าสวยก็มีจิตเมตตาความรักคิดว่าถ้าเร,เราแย่งเอาไปเมื่อไรก็ได้แต่ไม่ควรแย่งมาทรัพย์สมบัติของเขาเราหลีกให้เพื่อความรักหรือถ้าเราไม่เคยรักเขาไม่เคยสร้างความดีแก่เราก็มีความสงสารว่าคนป่วยขนาดนี้ถ้าเราเข้าไปแย่ง เขาจะเสียกำลังใจเพราะเสียของดีไม่ดีไม่ตายยายการป่วยในการก่อนที่เป็นมาตายเพราะความเสียใจที่เราแย่งของทาไมเห็นว่าเด็กที่ประคับประคองทรัพย์สมบัติมากแบบนั้นที่เราไม่ทำถ้าเราไม่เคยรักมาแล้วก็สงสารว่าเธอเป็นเด็กไม่สามารถจะหาสมบัติอย่างนี้ได้โดยตัวเองต้องอาศัยผู้ใหญ่หาให้ ถ้าเราไปยื้อแย่งเธอเข้าอย่างนี้ใซยเธอก็จะเสียกำลังใจดีไม่ดีก็ตายได้เลยกรวมความว่าที่ที่เราไม่ทำเพราะความดีคืออริยทรัพย์ฝังใจเราอยู่แต่เราอาจจะไม่รู้เราเป็นคนดีก็ได้นี่เป็นอนิสงส์บรรดาทั้พุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราเว้นการไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดโดยไม่ชอบทำ เป็นการอยากได้นะทรัพย์ส,บสมบัติของเขาเราไม่อยากได้เราต้องการอย่างเดียวเห็นก็มีดีอะไรเราจะทําอย่างนั้นให้ปรากฏอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมชโตส่งสรรเสริญว่าเป็นคนดีนะเจตนาดวงนี้ขวรดาท่านพุทธบริษัทก็จะสําเร็จผลมันจะช้าหรือเร็วอยู่ที่ท่าน เราตั้งใจอยากจะได้ทรัพย์สมบัติอย่างนี้บ้างเราจะหาด้วยกําลังร่างกายปัญญาของเราเองและทุนทรัพย์ของเราเองก็ถือว่าตั้งใจหาด้วยกําลังของความเพียรพระพุทธเจ้ากล่าวว่าวิทยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกได้เพราะความเพียรอันนี้เป็นความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นว่าอาิสงสงที่จะเพิ่งได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในชาติต่อไปท่านจะหาไฟไม่บ้านของท่านไม่ได้เลยไฟมันจะชอ็อตในบ้านของท่านได้กี่ครั้งกี่วาระมันก็ไม่ไหมขึ้นมาไ,ได้บางครั้งบางคราวไฟไม่ชอ็อตแต่คนมาจุดบ้านเอาน้ำมันมาราดอย่างนี้ไฟก็ไม่ลามไปติดอะไรคิดว่าการอย่างนี้บรรดาท่านพรทธบรัษัททั้งหลายคงจะเห็นได้ยินข่าวมาแล้ว บางบ้านไฟช็อตนิดเดียวไฟลุกพลึบไฟไหม้บ้านหมดบางบ้านไฟฟ้าช็อตลามแบๆเป็นไฟลุกเป็นประกายเขียวไยตลอดสา,าฟฟาสายไฟฟ้าสายไฟฟ้าที่มีในบ้านแต่ไม่ยอมไหม้อะไรเลยอย่างนี้ก็มีเรื่อบางรายไฟจุดไฟเท่าไาราก็ไม่ติดอย่างนี้าท่าอาจจะเคยได้ยินที่เป็นอย่างนี้บรรดา่ทนพุทธบริษัท ก็เพราะว่าอานิสงไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรำและบริการทีนิสงท่านเห็นว่าลมพัดบางที่บ้านของเราเนี่ยอ่อนแอก,กว่าบ้านบางบ้าน,านอ่อนแอก,กว่าบ้านที่ถล่มเพราะลมมีเยอะแยะไปแต่บ้านที่คิดว่าจะพังมันไม่ยอมพังไม่ไปพังบ้านที่มีความแข็งแรงกว่า และบางบางอกาศที่น้ํามาบางทีทําลายทรัพย์สินของคนอื่นเสียหายของบางคนบางคนปลอดภัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะเสียหายบางเล็กๆน้อยๆเป็นของที่ไร้ค่ามีค่าเล็กน้อยก็แล้วกันของไร้ค่าไม่มีแม้แต่ผ้าคีดิวมันก็มีราคาเรื่องของค่าเล็กน้อยคือไม่สะเทือนใจนัก บางบ้านมีการป้องกันแน่นหนาก็ถูกล่นถูกย่างถูกจิงจุกเรื่องราวถูกจีก้แต่บางคนคนที่มีทรัพย์สินมากมากแต่บ้านช่องก็ไม่เคยดีมีการป้องกันน้อยแต่ปลอดภยัยจากโจรที่เป็นอย่างนี้ละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนว่าใสยกำลังของจนตนตั้งอยู่น้นน่ายของความดีคือมีสันโดษ ไม่ยินดีในทรัพย์สินของชาบ,บ้านที่ให้ที่เราจะได้มาโดยไม่ชอบธรรมคือไม่คิดจะคดจะโกงจะยื้อจะแย่งจะลักจะขโมยของเขาและพระอาศัยที่มีกําลังเมตตาคือความรักกรุณาคือความสงสารประจําใจเป็นธรรมะที่ทําจิตใจให้เยือกเยน็นบรรดาธรรมพุทธบริษัททัลไยจึงได้เป็นอย่างนั้นเมีสอ,อย่างนี้ นี่ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงพากันรักษาความดีตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุโคคือสมัมมาทพุทธเจ้าตั้งแต่แต่อต้อนนั่นมาเลยคือคิดว่าชีวิตนี้จะต้องตายยอมรับนับถีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสง์ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกรรมไม่พูดมุสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาช่อเสียดเพื่อไม่พูดวาจาเพื่อเจือเหลวไหลไม่ดื่มสุราไดเมรัยไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมถ้ากําลังใจทรงอย่างนี้ความดีของท่านแม้แต่ขนาดนี้ยังไม่จบยังไม่หมดก็ตาม ที่รู้ว่าการจะเกิดในาบายทัังสุขบูมยังสีไม่มีแล้วหากว่าท่านมีชีวิตอยู่ก็ยังมีความสุขขึ้นมากถ้าตายลงไปมรไรองค์สมเด็จพระพุทมีพระพ่าเจ้ากล่าวว่าท่านจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะแค่มนุษย์กับเทวดาหรือพรหมถ้ามาเป็นมนุษย์แนนดนใดที่มีความลำบากย,ยากแค้นท่านจะไม่เกิดที่นั่น แดนใดที่มีความดมสมบูรณ์มีความร่ำรวยท่านจะเกิดที่นั่นรูปร่างหน้าตาของท่านจะเป็นคนสวยข้อนี้เว้นไว้ก่อนเพราะเวลามันจะหมดเมื่อเวลาจะหมดตอนที่18นี้ก็ต้องขอลาบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกท่าน,ท,านที่รับฟังขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชายทั้งสี่ประการ มีายุวรรณนาสุขาภละและปฏิพัน์หากทุกท่านประสงค์สิ่งใดก็คอยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจะทุกประการสวัสดี